เมื่อการพักผ่อนมีให้เราเลือกได้หลายรูปแบบที่เที่ยวจึงมีเยอะมาก ถ้าจะเที่ยวชมธรรมชาติ บางครั้งก็ไปสวนสาธารณะต่างๆ ไปเดินดูต้นไม้เขียวๆ พอสบายตา พอสบายใจเราก็ทำกันได้ หรือจะออกไปเที่ยวในสถานที่ใกล้ๆ ก็ไม่ต้อง plan อะไรกันให้มากความ คิดว่าจะไปและพร้อมจะไปเราก็ไปกันเลย แต่ก่อนอื่นก็อยากรบกวนคุณช่วยกด Subscribe ให้กับช่องนี้ด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วย ยิ่งรู้สึกดีใจสุดๆเลยครับ ขอขอบคุณมากๆครับ จากกรุงเทพเราอาจใช้เวลาสัก1 ชั่วโมงต้นๆ สถานที่ตากอากาศบางปูอันเป็นจุดหมายดูนก ก็ถึงแล้วครับ เราไปกันเช้าๆหน่อย ไม่ต้องไปร้อนแดดแผดเผาให้มากนัก สักครึ่งชั่วโมงให้หลังก็ผ่านแถวๆสะพานภูมิพล ใครเป็นคนนั่งก็มองโน่นมองนี่ชมวิวทิวทัศน์กรุงเทพและสมุทรปราการ ในมุมสูงได้สุดสายตา เพราะว่าสะพานเขาสูงมาก แถมสวยเสียด้วยสิครับ เมื่อข้ามแม่น้ำเจ้าพระยามาแล้วอีกสักพักใหญ่ๆ เราก็เข้าถึงลานจอดรถในพื้นที่ของทหารเขาแล้ว ที่จอดรถมีเยอะแยะจอดกันตามสะดวกสบาย จากนั้นเราจะเดินหรือว่าจะนั่งรถเข้าไปที่อาคารกลางทะเลก็เลือกเอาเลย ถ้านั่งรถค่าบริการไม่มีหรอก แต่รับบริจาค ซึ่งทุกคนเขาก็บริจาคกันทั้งนั้น 10 บาทบ้าง 20 บาทบ้างก็แล้วแต่จะให้เขา สองฝากทางเดินบนสะพานทางเข้านี่แหละครับ เป็นจุดที่นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่เขาชมนก ให้อาหารนก ซึ่งมีนกนางนวลจากไซบีเรียและที่อื่นๆมาหากินอยู่มากมาย มารอเมตตาจากนักท่องเที่ยว ซื้อกากหมูไปเลี้ยงพวกเขา บางตัวก็บินมากินที่ฝ่ามือผู้ให้กันเลย นกมากมายจริงๆครับ นกนางนวลที่นี่ บ้างก็ลอยตัวอยู่บนน้ำ บ้างก็บินไปบินมา บ้างก็เกาะราวสะพานกันเป็นแถวๆ อยู่ใกล้ชิดนักท่องเที่ยว ไม่หนี ไม่กลัว ยกเว้นเราพยายามเข้าใกล้ในระยะหนึ่งนั่นแหละ ถึงจะบินหนีเราไป ถ้าจะดูนกที่มีจำนวนเยอะๆ ท่านต้องไปดูช่วงต้นฤดูหนาว ประมาณเดือนพฤศจิกายนถึงเดือนกุมภาพันธ์ของทุกปี มันเป็นช่วงที่เหมาะกับการเที่ยวชมนกนางนวลที่บางปูครับแต่ผมมาเอาช่วงปลายปลายฤดูกาล ส่วนใครอยากเพลิดเพลินกับกลุ่มนกสีขาวๆกันให้นานๆก็เดินไปเดินมาอยู่บนสะพานนั่นแหละครับสวนไปสวนมากับนกพอรู้สึกว่าร้อนจนไม่อยากจะทนหรือชักจะหิวก็เข้าไปในอาคารไปหากาแฟหาอาหารทะเลกินกันอิ่มแล้วค่อยเข้าไปที่ด้านหลังของอาคารซึ่งเป็นอีกจุดหนึ่งสำหรับการชมกิจกรรมต่างๆในท้องทะเลที่นี่ ด้านหลังเรื่องราวในน้ำไม่มีอะไรมากนักนกบินไปบินมาพอได้เห็นเล็กน้อยแต่นกอีกชนิดบนฟ้าซึ่งเดี๋ยวผ่านเดี๋ยวผ่านให้เราได้เก็บเกี่ยวภาพมาไว้ดูซึ่งก็มีหลายขนาดและหลายสีสันนกเหล็กพวกนี้พากันมาจากหลายๆมุมโลกต่างกับนกนางนวลที่มาจากไซบีเรียเสียเป็นส่วนใหญ่ เสร็จจากกิจกรรมดูนกทานอาหารดื่มกาแฟแล้วเราค่อยไปต่อที่อื่น จะไปชมสถานที่ทางประวัติศาสตร์กันหน่อยนะครับ ป้อมผีเสื้อสมุทรคือจุดหมายปลายทางอีกแห่งสำหรับวันนี้ เป็นป้อมปืนเสือหมอบที่วางตัวอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา ขอไปชมป้อมปราการใหญ่ๆไปดูปืนเสือหมอบไปดูห้องเก็บดินระเบิด ไปให้เห็นอาคารเก็บดินทุ่นระเบิดและไปกราบไหว้เสด็จในกรมที่พระอนุสาวรีย์ของพระองค์ประทับโดดเด่นอยู่ที่ริมแม่น้ำเจ้าพระยากันอีกสักแห่งนะครับสำหรับวันนี้ เมื่อเราเข้าถึงวัดพระสมุทรเจดีย์เราจอดรถที่วัดนั่นแหละครับมีลานจอดรถอยู่ แล้วค่อยเดินขึ้นอาคาร เพื่อข้ามไปตามสะพานเหล็กสวยๆข้ามคลองที่ได้แยกตัวมาจากแม่น้ำเจ้าพระยาออกมาเป็นสายเล็กๆช่วงระยะสั้นๆก่อนไหลกลับเข้าไปรวมตัวกับแม่น้ำสายใหญ่อีกครั้งหนึ่ง เราจะต้องข้ามคลองที่ว่าไปยังอีกฝั่งซึ่งเป็นเกาะที่มีป้อมปืนเสือหมอบประจำการอยู่นั่นแหละครับ รอบๆสะพานก็เป็นบ้านเรือนร้านค้าทั่วไปเป็นวัดวาอารามเป็นป่าชายเลนเป็นลำน้ำเป็นแม่น้ำ เมื่อผ่านสะพานเหล็กเราก็ลงไปยังสะพานคอนกรีตเดินเลียบริมคลองไปตามสะพานคอนกรีตที่เขาสร้างเอาไว้ระหว่างทางก็ชมต้นจากลูกจากหรือป่าชายเลนอื่นๆไปเรื่อยเปื่อยช่วงน้ำลงอาจพบอาจเห็นสาหร่ายลอยมาติดแนวพื้นดินที่ริมฝั่งและดูเป็นพื้นผิวโลกขณะย่อส่วนที่เต็มไปด้วยเทือกเขาน้อยใหญ่ ระหว่างทางเดินจะมีศาลาให้แวะพักได้เป็นช่วงๆ ระยะทางเดินน่าจะสัก1 กิโลเมตรหรือมากกว่าเล็กน้อย หรือใครจะมาโดยเรือโดยสารก็ต้องมาขึ้นที่ท่าน้ำนี่แหละ ที่นี่ไม่มีเก็บค่าเข้าชมนะครับ แต่ต้องแวะไปลงทะเบียนก่อนที่ท่านจะเข้าไปชมป้อมปืนผีเสื้อสมุทร ชื่อป้อมปืนที่เรียกว่าป้อมผีเสื้อนี้ก็เป็นเพราะว่าตัวป้อมมีลักษณะคล้ายกับตัวผีเสื้อนั่นเอง การเข้าออกภายในบริเวณป้อมเราก็ต้องเข้าออกทางส่วนหางของผีเสื้อ ภายในป้อมปืนแห่งนี้จะมีป้อมปืนเสือหมอบประจำอยู่3กระบอก แต่ละกระบอกระยะยิงไกลได้ถึง8 กิโลเมตร มีห้องเก็บดินปืนอยู่ด้านข้าง ดินปืนถูกเก็บไว้ในห้องที่ควบคุมความชื้น จะปิดจะเปิดประตูก็ทำกันเป็นครั้งคราว ส่วนการสื่อสารเรื่องจะเบิกจะขอดินปืนก็เรียกกันตามช่องหน้าต่างขนาดเล็ก ที่มีแผ่นเหล็กเจาะรูเล็กๆมากมายปิดกั้นเอาไว้ เพราะว่าห้องนี้เป็นห้องควบคุมอุณหภูมิ จึงต้องทำกันแบบนี้ ส่วนด้านบนของห้องเก็บวัตถุระเบิดนี้เขาก็มีท่อระบายอากาศอยู่ด้านบน พวกท่อขาวๆนั่นแหละครับ มีไว้เพื่อช่วยระบายช่วยลดอุณหภูมิภายในห้องนั่นเอง ผมเข้าไปดูเข้าไปลูบคลำปืนเสือหมอบอยู่ครู่หนึ่ง เจ้าปืนชนิดนี้มีชื่ออีกชื่อหนึ่งว่าปืนใหญ่อาร์มสตรอง ปืนใหญ่ขนาดนี้ก็ต้องมีพลประจำการกันหลายนาย เพื่อคอยบรรจุดินปืนลูกปืน ส่วนการปรับยกปืน เขาก็ใช้ระบบไฮโดรนิวเมติก เป็นตัวช่วยยกปืน ยกปากกระบอกปืนให้เงยสูงขึ้น และหลังจากยิงปืนเสร็จ ปืนก็จะสะท้อนกลับมาหมอบลง เหมือนกับเสือก่อนที่จะกระโจนก็ต้องหมอบกันก่อน อะไรลักษณะนี้นี่แหละ ผมละจากชมปืนใหญ่แล้วเดินไปชมเกือบทั่วบริเวณ ในสวนด้านหน้าหรือด้านริมแม่น้ำเจ้าพระยา จะถมเนินดินขึ้นมาปิดกั้นผนังป้อมปืนเอาไว้อีกชั้นหนึ่ง เมื่อราวรศ. 112 ป้อมปืนแห่งนี้เคยประจันเรือรบฝรั่งเศสผู้เป็นข้าศึกมาแล้ว แต่วันนี้ป้อมปืนแห่งนี้ไม่ต้องทำหน้าที่นั้นแล้ว แต่คงเก็บเอาไว้เป็นอนุสรณ์ให้ลูกหลานได้รู้ได้เห็นมาแล้วนานวัน เสร็จจากชมป้อมปืนผีเสื้อสมุทรเราก็ไปไหว้เสด็จเตี่ยกันครับ ซึ่งก็อยู่ใกล้ๆกับป้อมปืนนั่นแหละ เข้าไปสักการะพระองค์ท่าน แล้วเดินชมวิวทิวทัศน์สองฝากฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา ชมเมืองสมุทรปราการในระยะไกลๆกันอีกสักครู่หนึ่งก่อนกลับ แล้วก็ขอจบคลิป และลาจากกันด้วยภาพยามเย็นภาพนี้เลยนะครับ ทั้งขอเมตตาบารมี กรมหลวงชุมพรได้โปรดคุ้มครองให้ผู้ชมคลิปนี้ทุกท่าน มีความปลอดภัยจากเพศภัยนานา มีความสุขความสบายด้วยเถิด สวัสดีครับ